สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการเดินทางของจดหมาย
ไปรษณีย์แพทไปรษณีย์แพทไปรษณีย์แพทกับเจ้าแมวสีดำขาว ตื่นมาพบอรุณใหม่ จัดเตรียมของในทันใด และเอาขึ้นรถแวนสีแดงเร่งออกไป ไปรษณีย์แพทไปรษณีย์แพทไปรษณีย์แพทกับเจ้าแมวสีดำขาว เหล่านกน้อยเริ่มร้องเพลง และทุกอย่างก็เริ่มจะครื้นเครง ทั้งหมดที่พบแพทรู้สึกช่างอิ่มเอม แวนสีแดงมาถึง ทุกคนพร้อมเพรียง แพทโบกมือทักทายพวกเขาตอบมาด้วยรอยยิ้มวิตก ในบางที่ที่ต้องคอยหากสิ่งของเข้ามา กริ่งดัง ของถึงมือแน่นอน ไปรษณีย์แพทไปรษณีย์แพทไปรษณีย์แพทกับเจ้าแมวสีดำขาว เหล่านกน้อยเริ่มร้องเพลง และทุกอย่างก็เริ่มจะครื้นเครง ทั้งหมดที่พบแพทรู้สึกช่างอิ่มเอม ความสุขล้น แพทสัมผัสได้จากเรา
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วิดีโอเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ อ่า เก่งมากค่ะ ในวิดีโอนี้จะพูดเกี่ยวกับการเดินทางของจดหมาย เด็กๆทราบหรือไม่คะว่ากว่าจดหมายจะไปถึงมือผู้รับนั้น มีการเดินทางของจดหมายอย่างไรบ้างคะ การเดินทางของจดหมายอันดับแรกเลยก็จะเป็นการเดินทางส่งจดหมายโดยใช้รถ อย่างที่เด็กๆเคยเห็นกัน ซึ่งปัจจุบันจะมีการขนส่งมากมาย นอกจากการส่งจดหมายแล้วยังมีการส่งของอื่นๆอีกด้วย และต่อมาคือการเดินทางส่งจดหมายโดยเครื่องบินและเรือ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่เป็นที่นิยม เพราะมีเทคโนโลยีการสื่อสารที่สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กค่ะ ต่อไปครูมีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปทำใบงานกันเลยค่ะ